ก็ขอสวัสดีปีใหม่นะครับชาวเกษตรกรและก็ชาวสวนทั่วไปนะครับที่รับฟังหรือเป็นสมาชิกช่องลุงชัยนะครับก็ขอให้ทุกคนนะครับมีความสุขความเจริญนะครับขายพืชผักพืชพันธุ์ต่างๆก็ขอให้ได้ราคาดีนะครับตลอดปีแล้วก็ตลอดไปนะครับสุขภาพร่างกายแข็งแรงเฮงเงปังๆร่ำๆรวยๆวยทุกคนนะครับสวัสดีปีใหม่ครับ สรุปราคาผักวันนี้วันที่5มกราคม2569ข้อมูลอ้างอิงจากเว็บไซต์ตลาด4มุมเมืองเป็นราคาสูงสุดไซส์ใหญ่สวยเท่านั้นกวางตุ้งใบกิโลกรัมละ12บาทกวางตุ้งดอกกิโลกรัมละ24บาทกะหล่ำปลีม่วงกิโลกรัมละ35บาทกะหล่ำดอกกิโลกรัมละ13บาท ผักกาดขาวลุ่ยกิโลกรัมละ12บาทผักกาดเขียวปลีกิโลกรัมละ16บาทผักกาดหอมกิโลกรัมละ30บาทผักกาดแก้วกิโลกรัมละ50บาทผักกาดไส้กิโลกรัมละ40บาทผักกูดกิโลกรัมละ16บาทกลัมปลีเขียวกิโลกรัมละ10บาทกลัมปลีหัวใจกิโลกรัมละ17บาทคณะต้นกิโลกรัมละ10บาทคณะยอดกิโลกรัมละ 12บาทคณะฮ่องกงกิโลกรัมละ90บาทผักบุ้งจีนกิโลกรัมละ20บาทผักบุ้งไทยผักบุ้งแก้วกิโลกรัมละ24บาทผักบุ้งนากิโลกรัมละ40บาทตั้งโอกิโลกรัมละ50บาทผักขึ้นช่ายกิโลกรัมละ60บาทต้นหอมกิโลกรัมละ30บาทต้นหอมญี่ปุ่นกิโลกรัมละ70บบาทผักชีไทยกิโลกรัมละ 50บาทผักชีลากิโลกรัมละ50บาทผักชีฝรั่งกิโลกรัมละ80บาทรากผักชีกิโลกรัมละ80บาทใบสะระแหน่กิโลกรัมละ70บาทใบกะเพรากิโลกรัมละ30บาทใบโหระพากิโลกรัมละ40บาทใบแมงลักกิโลกรัมละ30บาทใบกุ้ยช่ายเขียวกิโลกรัมละ60บบาทใบกุ้ยช่ายขาวกิโลกรัมละ 160บาทดอกกุ้ยช่ายเขียวกิโลกรัมละ100บาทดอกหอมกิโลกรัมละ70บาทใบมะกรูดกิโลกรัมละ80บาทใบชาพลูกิโลกรัมละ100บาทต้นตะไคร้กิโลกรัมละ12บาทกระชายซอยกิโลกรัมละ50บาทกระชายหัวกิโลกรัมละ40บาทข่าอ่อนกิโลกรัมละ80บาทข่าแก่กิโลกรัมละ35บาท ขิงซอยกิโลกรัมละ30บาทขิงแก่กิโลกรัมละ50บาทขิงอ่อนกิโลกรัมละ20บาทพริกขี้หนูสวนหอมกิโลกรัมละ2 2 0บาทพริกกเลียงกิโลกรัมละ120บาทพริกกินดาเขียวกิโลกรัมละ60บาทพริกกินดาแดงกิโลกรัมละ190บาทพริกซุปฮอตเขียวกิโลกรัมละ70บาทพริกซุปฮอตแดงกิโลกรัมละ190บาท พริกชี้ฟ้าเขียวกิโลกรัมละ40บาทพริกชี้ฟ้าแดงกิโลกรัมละ104บาทพริกยำขาวกิโลกรัมละ50บาทพริกยำเขียวกิโลกรัมละ50บาทพริกยำแดงกิโลกรัมละ100บาทพริกหยวกกิโลกรัมละ50บาทพริกหวานเขียวกิโลกรัมละ110บาทพริกหวานแดงกิโลกรัมละ100บาทพริกหวานเหลืองกิโลกรัมละ100บาท พริกชี้ฟ้าเหลืองกิโลกรัมละ80บาทพริกกินูยอดสนแห้งกิโลกรัมละ250บาทพริกกินดาแห้งกิโลกรัมละ140บาทพริกใหญ่แห้งกิโลกรัมละ140บาทพริกชี้ฟ้าแห้งกิโลกรัมละ120บาทพริกไทยอ่อนกิโลกรัมละ180บาทถั่วฝักยาวด้วงกิโลกรัมละ60บาทถั่วฝักยาวเส้นกิโลกรัมละ 54บบาทถั่วภูกิโลกรัมละ38บาทถั่วลันเตาหวานกิโลกรัมละ70บาทถั่วงอกกิโลกรัมละ21บาทลูกนาเต้ากิโลกรัมละ14บาทบวบงูกิโลกรัมละ44บาทบวบหอมกิโลกรัมละ20บาทบวบเหลี่ยมกิโลกรัมละ24บาทกระเจยบเขียวกิโลกรัมละ20บาทชะอมกกรัมละ30บาท ดอกแครกิโลกรัมละ70บาทฟักเขียวอ่อนกิโลกร basin, ัมละ8บาทฟักเขียวแก่กิโลกรัมละ12บาทฟักลิ้นฟ้ากิโลกรัมละ90บาทฟักสะตอกลรัมละ50บาทมะระขีนกิโลกรัมละ20บาทมะระจีนกิโลกรัมละ36บาทมะเขือพวงกิโลกรัมละมะเขือพวงเด็ดคั adelante, ่วกิโลกรัมละ80บาทมะเขือพวงไม่เด็ดคั้วกิโลกรัมละ70บาท มะเขือม่วงกิโลกรัมละ18บาทมะเขือยาวกิโลกรัมละ20บาทมะเขือลายกิโลกรัมละ20บาทมะเขือลียงกิโลกรัมละ14บาทมะเขือสดิ้งกิโลกรัมละ14บาทมะเขือไข่เต่ากิโลกรัมละ18บาทมะเขือเปาะกิโลกรัมละ17บาทมะเขือเทศราชินีกิโลกรัมละ90บาทมะเขือเทศสีดากิโลกรัมละ50บาท มะเขือเทศเนื้อกิโลกรัมละ65บาทมะเขือเหลืองกิโลกรัมละ30บาทมะเขือเทศท้อแดงกิโลกรัมละ40บาทมะละกอดิบกิโลกรัมละ30บาทมะละกอฮอนแลนด์กิโลกรัมละ25บาทแตงกวากลางกิโลกรัมละ34บาทแตงกวาอ่อนกิโลกรัมละ40บาทแตงร้านกิโลกรัมละ26บาท ฟักทองทองอําไพเบอร์ใหญ่กิโลกรัมละ20บาทฟักทองลายกิโลกรัมละ25บาทฟักทองคางคกกิโลกรัมละ22บาทฟักทองสีเมืองกิโลกรัมละ20บาท Herm แดงไทยเบอร์ใหญ่กิโลกรัมละ17บาทแดงไทยอ่อนกิโลกรัมละ24บาทแดงโมอ่อนกิโลกรัมละ20บาทข้าวโพดอ่อนกิโลกรัมละ30บาทผักกระเฉดมัดใหญ่มัดละ400บาท ดอกสลิดกิโลกร,รัมละ500บาทดอกสดากิโลกร,รัมละ120บาทผักหวานป่ากิโลกรัมละ180บาทยอดผักปลางกิโลกรัมละ10บาทสายบัวล่อก,กิโลกรัมละ24บาทนอไม้นอไม้ฝรั่งเขียวกิโลกรัมละ160บาทยอดมะขามอ่อนกิโลกรัมละ300บาทหัวัยเท้ากิโลกรัมละ16บาทหอมแดงไม่จัดจุกกิโลกรัมละ หกบาทกระเทียมไทยมัดจุกกิโลกรัมละ90บาทแครอทไทยกิโลกรัมละ22บาทหอมหัวใหญ่ไทยกิโลกรัมละ45บาทเห็ดนางฟ้ากิโลกรัมละ40บาทเห็ดนางรมหลวงกิโลกรัมละ170บาทเห็ดฟางเบอร์เล็กกิโลกรัมละ80บาทเห็ดฟางเบอร์กลางกิโลกรัมละ120บาทเห็ดฟางเบอร์ใหญ่กิโลกรัมละ130บาท มะนาวเบอร์เล็กลูกละ1บาทมะนาวเบอร์กลางลูกละ1.7บาทมะนาวเบอร์ใหญ่ลูกละ3.1บาทเห็ดกระด้างกิโลกรัมละ180บาทเห็ดคอนขาวกิโลกรัมละ160บาทเห็ดหอมสดกิโลกรัมละ140บาทเห็ดหูหนูสดกิโลกรัมละ60บาทเห็ดหูหนูแห้งกิโลกรัมละ290บาทเห็ดเข็มทองกิโลกรัมละ50บาท มะกรูดเบอร์เล็กกิโลกรัมละ20บาทมะกรูดเบอร์ใหญ่กิโลกรัมละ30บาทหน่อไม้ไผ่หวานกิโลกรัมละ40บาทหน่อไม้ไผ่รั่วก,กิโลกรัมละ25บาทหน่อไม้ดองกิโลกรัมละ28บาทข้าวโพดหวานเบอร์ใหญ่กิโลกร,มรัมละ16-17ถึงบาทข้าวโพดข้าวเหนียวเบอร์ใหญ่กิโลกร,มรัมละ17-20ถึงบาทเผือหอมเบอร์ใหญ่กิโลกรัมละ 3 8ดถึง45บหาบาทัวลิสงสดทางละ10กิโลกรัมทางละ340บาทกล้วยน้ำว้าขาวนวลเบอร์เล็กวีละ20บาทกล้วยน้ำว้าขาวนวลเบอร์กลางวีละ25บาทกล้วยน้ำว้าขาวนวลเบอร์ใหญ่วีละ30บาทกล้วยหอมทองเบอร์เล็ก350บาทต่อเข่งเข่งละ7หวีกล้วยหอมทองเบอร์กลาง500บาทต่อเข่งเข่งละ7หวีกล้วยหอมทองเบอร์ใหญ่ หกร้อยบาทต่อเข่งเข่งละเจ็ดวีกล้วยไข่จันทบุรีเบอร์เล็กวีละยี่สิบบาทกล้วยไข่จันทบุรีเบอร์กลางวีละสี่สิบห้าบาทกล้วยไข่จันทบุรีเบอร์ใหญ่วีละห้าสิบบาทจบการรายงานราคาผัก